สวัสดีครับอยู่ช่อง Bigtory นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาเนี่ยเห็นผมใส่ถุงมือใช่ไหมแน่นอนมันเกิดรอยง่ายแน่ๆวันนี้เราจะมา Unbox Review แกะกล่องกันนะครับ ก็คือตัว Daban หกหกสี่สอง เอส นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมอยากได้มาตั้งแต่เริ่มอยากต่อกันพาแล้ว ก็คือผมไม่เคยต่อซีรีส์ยูนิคอร์นมาก่อนก็จะเป็นตัวนี้ก็คือตัว อ่า Unicorn Phenex เวอร์ชัน Narrative นะครับ หรือเป็นตัวม้าทองนี่เองก็ ลักษณะกล่องจริงๆผมได้มา มาพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็ อ่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเออผมหายไปไหนนานจริงๆ ผมไปหัดทำสีกันพามานะครับ แล้วก็ อ่าทำเสียพอมันเสียงานพังก็เลยว่าเออต้องรอของใหม่แล้วก็กะว่าเดี๋ยวไป อ่าไป ไปซื้อใหม่ไปซื้อตัวที่จะมาหัดทำใหม่เนี่ยที่เมกาพลาซ่าเลยก็เพราะว่าอ่าอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ผมก็จะขึ้นกรุงเทพแล้วก็เลยว่าเออไปซื้อที่นู่นดีกว่าแล้วก็ ด้วยเวลาทำมันยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเรามาแกะกล่องตัวนี้กันก่อนดีกว่าก็ได้มาตั้งแต่ ได้มา เดือนหนึ่งแล้วอ่ะตัวนี้ถ้าพูดงี้ผมได้ตั้งแต่ต้นต้นเดือนต้นเดือนที่แล้วเลย ก็คือเราจะแกะกล่องมันตัวนี้ผมแกะมาเช็คบ้างแล้วนะ อ่าแกะมาก็จะเป็นสีทองอลามเลยอ่ะผม ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน นี่ก็จะมี decal มาให้ decal ตัวนี้เป็นตัวสติกเกอร์แล้วก็ เป็น decal น้ำเนาะ เหมือนมันจะมี อ่าสามารถเป็น backlight ได้แต่ผมหา ไฟฉายแป๊บนึง อ่ะก็จะ มีมาให้นะ อ่าก็จะเป็น backlight เลยก็ กำลังลังเลอยู่ว่าจะติดตัวนี้ไปเลยหรือว่า อ่าติด decal เป็น decal น้ำเป็นสีน้ำเงินนะก็ ลังเลคิดอยู่เพราะว่า ในเน็ตก็หาไม่ค่อยเจอเหมือนกันราคาก็สามร้อยกว่าบาทแผ่นหนึ่งก็อาจจะติดตัวนี้ไปถ้าเกิดว่าลองแล้ว work นะ แล้วก็อ่ะมา ตัวพระเอกของเราเราก็จะแกะมาเลยตัวนี้ผมแกะมาเช็คบ้างเลยนะ ก็จะเงาวิ้งวับเลย อืม เงาสวยอะตัวนี้เป็น ด้านหลังอ่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวหางม้า ก็ตาม ตามการชุบเนาะก็จะมีรอยเหมือนรอย ไข่ปลา บ้าง แต่จริงๆก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วสำหรับคนที่ <laughs> อ่าซื้อของตัว Daban มานะเพราะว่าตัวนี้มันก็เหมือนกับรีมาเหมือนกัน ก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสมากอะไรอยู่แล้วสำหรับ อ่าซื้อตัวนี้เพราะว่าราคาของแท้เนี่ยมันก็ ราคาไปไกลแล้วเหมือนกัน อ่า ก็จะเงาวิงวับเลยก็จะเห็นรอย รอยนี่ รอยไข่ปลาเนาะ ก็ ขัดไม่ได้นะ ถ้าขัดก็คือสีหลุดเลย ก็ตัวนี้ก็ตาม ตาม ตามงานของมันที่เราเข้าใจกัน <laughs> อ่า นี่ก็เหมือนกัน จริงๆต่อให้ใส่ถุงมือผมก็อาจจะต้องหาผ้า อ่า เช็ดไฟเบอร์ เช็ดไมโครไฟเบอร์ เช็ดฝุ่นนะเนาะ ตัวนี้สังเกตมันจะ ไม่ เหมือนจะไม่ undergate นะ ทั้งๆที่มัน มันทำรอยมาคล้ายๆ แต่ว่า อ่า เนี่ย มันจุดด้านข้างแบบเนี้ย ก็ ก็ไม่ได้เป็น undergate ก็อาจจะต้องใช้ อ่า ปากกา ปากกาแต้มสีนะ ที่ผมเคย อ่า ทำไปในคลิป ไอตัวแนวทางแกะกล่องของแนวทางต่อกันพลาของตัว อ่า Strike Freedom เนาะ ที่เป็นของชินโมเดล ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับ ตัวนี้ ในราคา พันกว่าบาท โอเคเลย ก็จะไม่ได้ถึงกับแกะทุกแผง ไอ้นี่น่าจะเป็น อ่ะ ตัวหางปลากระเบน <laughs> หางม้า แต่เรา เราเรียกหางปลากระเบน มันก็จะเป็นขดลวดมา น่าจะเป็นตัวใส่หางนะ ถามทำไมผมเรียกหางปลากระเบน ผมนึกถึงไอ้มาสค์ไรเดอร์ริวคีตัวปลากระเบนอะ ผมว่าหางม้ามันคล้ายๆกัน อ่า ก็จะ โอ้พาร์ทสีทองเยอะอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแพ็คหลัง อ่า ก็จะ อืม ไม่ค่อยหลุดจากแผงนะ ก็ถือว่าโอเคเลย อ่ะ ผมลืมบอกไปว่า ตัว พาส พาสสีฟ้าเนี่ยเหมือนมันจะ ทำเหมือนกับส่องไฟได้ด้วยนะ อ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวผมลองปิดไฟดูนะ ปิดไม่หมดหรอก ก็จะเห็นชัดขึ้นว่า เออ ถ้าเกิด เราเอา ไฟแบ็คไลท์เนี่ยส่องก็จะ เงาขึ้นเหมือน เหมือนเราเปิดไฟ เดี๋ยวต้องลองประกอบเสร็จอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดู แล้วก็จะเป็นแผง อันนี้ก็จะเป็นแผงผ้าใสเหมือนกัน เหมือนกันเลย เห็นไหม อ่ะ ว่านโดยคู่มืออย่างสุดท้าย ก็จะ ประมาณนี้ผมยังไม่ได้เช็คอะไรเลย เพราะคู่มือผมก็หยิบสดๆมาให้ดูพร้อมเพื่อนๆเลย ก็ เยอะอยู่นะ สำหรับผมผมว่าก็ก็เยอะอยู่มีวิธีแปลงร่างให้ด้วยแล้วก็ น่าจะอ่าคู่มือติดดีคาลน้ำ แล้วก็นี่โอ้ยนี่ให้มา รู้สึกว่าคนที่ติดอ่า คนที่ซื้อล็อตก่อนๆอ่ะที่ผมเคยอ่านในกลุ่มนะไม่แน่ใจเขาจะไม่มีหน้านี้มาให้นะ หรือผมไม่ชัวร์แต่ว่าหน้าเนี้ยมีหน้าหางม้ามาให้ด้วย หรือหรือว่ามันเป็นหน้าสำหรับคนที่ เป็นบันไดแท้ที่ไม่มีตัวหางตัวนี้มาให้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า เห็นในกลุ่มก็เที่ยวถามหากันตอนสมัยนู้นนานมากเลยที่เขาต่อกันก็ ดูแล้วก็มีมาให้ด้วยก็สะดวกสบายระดับหนึ่งเลย ก็จะประมาณนี้ครับส่วนแผงก็ นับคร่าวๆก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคร่าวๆนะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ แผงทั้งหมดเอาคร่าวๆบวกลบก็ประมาณสอง สองสามแผงก็จะเป็นคร่าวๆครับสำหรับคลิปอ่าแกะกล่องเจ้า หกหกสี่สอง เอส ตัวนี้ก็ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สั้นๆก็ไว้เพื่อนเช็คแผงกันแล้วก็ อ่าไว้ตัดสินใจกันอีกทีนึงเพราะว่าหลักๆที่ผมเห็น ไอ้ข้อที่เพื่อนๆต้องทำใจสำหรับการแกะกล่องตัวนี้ก็คือ ไม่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 ค่อยเจอ undergate ที่ผมดูคร่าวๆเมื่อกี้นะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดประกอบเสร็จยังไงถ้าเกิดทันก่อนผมขึ้นกรุงเทพก็ อ่าเดี๋ยวจะรีบเอามารีวิวให้ก่อนเลยแล้วก็ คลิปหายไปไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าผมไปหัดทำสีมาแล้วก็อ่าเป็นช่วงพักก็เลย มีเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆด้วยว่างด้วยก็คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ